ชายคนหนึ่งติดอยู่ในห้องที่มีทางออกได้เพียง2ทาง โดยประตูแรกจะนำเขาไปสู่ห้องที่สร้างด้วยแว่นขยาย และแสงแดดที่แผดเผาจะเผาทุกอย่าง หรือใครก็ตามที่เข้าไปในนั้น ส่วนหลังประตูที่2มีมังกรพ่นไฟซ่อนอยู่ ชายคนนี้มีโอกาสหลบหนีออกไปได้โดยไม่เป็นอันตรายหรือไม่
Uh-oh.
เขาแค่ต้องรอจนถึงกลางคืนแล้วจึงออกไปทางประตูแรก เจ้าหญิงต้องการให้คุณช่วยโดยด่วน คุณช่วยเธอตามหาเจ้าชายกบที่อยู่ท่ามกลางกบตัวอื่นๆได้ไหม ดูสิ เจ้าหญิงถือรูปกบที่เธอกำลังมองหาอยู่ มันจะช่วยคุณหาเขาให้เจอได้ นี่ไง เขาอยู่ตรงมุมขวาล่าง ฉันออกมาทุกคืนโดยไม่มีใครเรียก ฉันหายตัวไปตอนกลางวันโดยไม่มีใครลักพา ฉันคืออะไร หากคุณคิดว่าดาวแล้วก็คุณคิดถูกแล้ว ฉันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบ100 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ฉันไม่ออกไปนอกห้อง คุณปกปิดฉันได้ แต่ไม่สามารถขวางทางฉันได้ ฉันมาหาคุณได้โดยไม่ต้องบอก และแถมจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ตลอดทั้งปี ฉันคืออะไร คำตอบคือการจาม สุนัขในหมู่บ้านทั้ง5ตัว แต่ละตัวกำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ได้แก่ เกาหู เล่นโยนรับ งีบหลับ ซ่อนของเล่น และออกไปเดินเล่น โดยเจ้าเปปเปอร์กำลังเล่นโยนรับหรือซ่อนของเล่น ทั้งเจ้าจินเจอร์ เซเบอร์ และแบร์ไม่ได้ออกไปเดินเล่น สุนัขตัวหนึ่งที่ชื่อเหมือนเครื่องเทศกำลังเกาหู ส่วนสุนัขตัวที่ไม่ได้ชื่อเหมือนเครื่องเทศกำลังเล่นโยนรับ แล้วเจ้าแบร์กำลังออกกำลังกาย คุณหาคำตอบได้ไหมว่าสุนัขแต่ละตัวกำลังทำอะไรอยู่ เจ้าเซเบอร์กำลังงีบหลับ เจ้าจิงเจอร์กำลังเกาหู เจ้านัทเมกกำลังเดินเล่น เจ้าเปปเปอร์กำลังซ่อนของเล่น และเจ้าแบร์กำลังเล่นโยนรับ น้ำหนักรวมของแมวกับหนูตะเภาคือ 10 ปอนด์ ส่วนน้ำหนักของสุนัขกับหนูตะเภาคือ 20 ปอนด์ และน้ำหนักของแมวกับสุนัขคือ 24 ปอนด์ คุณหาว่าสัตว์แต่ละตัวมีน้ำหนักเท่าไหร่ และระบุน้ำหนักร่วมของพวกมันได้หรือไม่ แมวมีน้ำหนัก 7 ปอนด์ หนูตะเภามีน้ำหนัก 3 ปอนด์ และสุนัขมีน้ำหนัก 17 ปอนด์ ซึ่งหมายความว่าสุนัขทุกตัวจะมีน้ำหนักรวมกัน 27 ปอนด์ เบนกับเกรซกำลังจัดงานปาร์ตี้ โดยทั้งคู่กำลังเตรียมอาหารอยู่พร้อมกัน เกรซอยู่ที่เตาปิ้ง ส่วนเบนอยู่ในครัว แต่มีคนหนึ่งทำอะไรผิดไป เป็นใครกันนะ เบน เพราะเตาของเขาปิดอยู่ แล้วเขาทำอาหารได้ยังไง เพื่อน5คนมางานปาร์ตี้นอนค้างคืนของคิม เมื่อเริ่มดึกแม่ของคิมจึงบอกให้พวกเด็กๆเข้านอน แต่ผ่านไปสักพักหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้อง เมื่อเธอเข้าไปตรวจสอบ เธอก็เห็นว่าหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่ เด็กสาวทั้งหมดอยู่ในเตียง และดูเหมือนกำลังนอนหลับอยู่ แต่ต้องมีใครสักคนแอบออกจากห้อง และเพิ่งกลับมาแน่นอน ใครกันนะ เป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ทางซ้าย ดูสิ เธอสวมรองเท้าอยู่ แสดงว่าเธอแอบออกไปแล้วเพิ่งกลับมา อะไรเอ่ยสามารถวัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความยาว ความกว้าง หรือความสูง คำตอบคืออุณหภูมิ หากนำฉันออกจากคำว่า window จะมีหญิงคนหนึ่งต้องโศกเศร้า แต่ถ้าติดฉันไว้ที่คำว่า door ฉันจะช่วยเหลือคนได้ ฉันคืออะไร มันคือตัวอักษร N จอห์นถามโทมัสเพื่อนของเขาว่าครอบครัวของเขามีลูกกี่คน โทมัสตอบอย่างประหลาดว่าแฝด2คู่2ครั้ง คุณเดาออกไหมว่าเขาหมายถึงอะไร พูดง่ายๆก็คือครอบครัวของโทมัสมีลูก8คน ลองสังเกตปริศนาข้อนี้ดู คุณหาคำตอบได้ไหมว่าส่วนไหนที่หายไป มันคือส่วน A เพื่อนของคุณมาแสดงความยินดีกับคุณในวันเกิด พวกเขามีของขวัญดีๆมามอบให้คุณ แต่คุณไม่สามารถรับมันได้ง่ายๆ เพราะคุณต้องหารหัสผ่านเพื่อปลดล็อกก่อน โชคดีที่เพื่อนของคุณมีคำแนะนำบางอย่างสำหรับคุณ 291 มีตัวเลข1ถูกต้องและถูกตำแหน่ง 245 มีตัวเลข1ถูกต้องแต่ผิดตำแหน่ง 463 มีตัวเลข2ตัวถูกต้องแต่ผิดตำแหน่ง 578 ไม่มีตัวเลขถูกต้องในนี้ 569 และชุดนี้มีตัวเลข1ถูกต้องแต่ผิดตำแหน่ง คุณหารหัสผ่านและเปิดล็อกรับของขวัญได้หรือไม่ รหัสที่คุณต้องใช้คือ 394 จูเลียเข้าร่วมการแข่งขันทำอาหาร เธอตัดสินใจเตรียมมัฟฟินที่เธอชอบ เธอพยายามอย่างสุดฝีมือ และมันก็ออกมาดูดีมาก แต่เมื่อคณะกรรมการลองชิมดู พวกเขาก็ทำหน้าบูดบึ้งและพูดไม่ออก กลายเป็นว่ามีคนแอบเอาเกลือมาแทนที่น้ำตาล ระหว่างการทำแข่งขัน สาวน้อยรู้ตัวว่าเธอคงเสียโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะไปแล้ว แต่เธอก็สามารถเดาได้ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนี้ เธอยังมีคู่แข่งอีก3คน เวนบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ เขาลืมซื้อส่วนผสมหลายอย่าง แล้วออกไปซื้อของในนาทีสุดท้าย แอมเบอร์บอกว่าตอนนั้นเธอกำลังน้ำตาลไอซิ่งสำหรับเค้กของเธอ และไดอาน่าบอกจูเลียว่าเธอยุ่งอยู่กับสูตรของเธอมาก มันซับซ้อนและเธอต้องทำตามอย่างเคร่งครัด ไม่นานจูเลียก็รู้ว่าใครเป็นคนทำให้มัฟฟินของเธอเสียหาย แล้วคุณล่าเดาออกไหม แอมเบอร์ เธอบอกว่าเธอกำลังเตรียมน้ำตาลไอซิ่งอยู่ แต่เค้กของเธอกลับโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งเพียงนิดเดียวเท่านั้น แนนซี่โกรธพอแฟนหนุ่มของเธอ และส่งอีเมลบอกว่าเธอจะเลิกกับเขา แต่เพียงชั่วโมงเดียวหลังจากส่งข้อความ หญิงสาวก็พบว่าพอไม่ได้ทำอะไรผิด ตอนนี้เธอต้องลบแอปอีเมลออกจากคอมพิวเตอร์ของเขาให้ได้ เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่ทำงาน ดังนั้นเธอจึงแอบเข้าไปในบ้านของเขา แต่คอมพิวเตอร์ได้ถูกตั้งรหัสผ่านไว้ แนนซี่คิดว่าคำที่เธอต้องการอาจเป็นชื่อของเธอ สุดท้ายเธอก็รู้ว่าเขารักเธอมาก แต่เธอคิดผิด จากนั้นความคิดก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ เธอพิมพ์บางอย่างลงไป และมันก็ถูกต้อง ลองดูสิ่งที่แนนซี่เห็นบนหน้าจอ และพยายามหารหัสผ่านให้ได้ รหัสผ่านคือ 67683 ตัวเลขเหล่านี้สอดคล้องกับตัวอักษรในชื่อของแนนซี่ เดนิสโทรไปแจ้งความกับตำรวจว่าเงินจำนวนมากของเขาหายไปจากหอพัก เขาคิดว่าขโมยเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งของเขา เมื่อตำรวจมาถึงจึงได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านของเขา เดบราซึ่งเป็นนักออกแบบบอกกับตำรวจว่าฉันต้องทำโครงการสำคัญให้เสร็จจึงทำให้ฉันทำงานจนดึกทุกคืนเมื่อฉันส่งงานสุดท้ายให้ลูกค้าในตอนเช้าฉันก็เข้านอนและเพิ่งตื่นเมื่อคุณมาแอรอนซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟกล่าวว่าวันนี้ผมต้องทำงานกะยาวมากเพราะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของผมป่วยผมเลยไม่ได้เจอเดนิสตั้งแต่เมื่อวานและนาธานซึ่งเป็นสัตวแพทย์กล่าวว่าผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านคนไข้ของผมคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเขาไม่สบายผมเลยต้องรีบไปโรงพยาบาลและดูอาการเขาหลังจากตำรวจได้ฟังก็เข้าใจทันทีว่าใครกำลังโกหกแล้วคุณล่ะ นาธานเป็นคนขโมยเงินไปเขาโกหกว่าคนไข้โทรมาหาเขาแต่เขาเป็นสัตวแพทย์นะ ดูสาวน้อยทั้ง3คนนี้สิคุณเดาได้ไหมว่าแมวตัวนี้เป็นของใคร เจ้าของแมวคือสาวผมบลอนด์เพราะเธอสักรูปมันไว้ที่ข้อเท้าเห็นไหม จอห์นหิวมากเขาหยิบบางอย่างมาแล้วโยนสิ่งที่อยู่ข้างนอกทิ้งและปรุงสิ่งที่อยู่ข้างในจากนั้นเขาก็กินสิ่งที่อยู่ด้านนอกและโยนสิ่งที่อยู่ด้านในทิ้งเขากินอะไร ฝักข้าวโพด เจสันเดินทางมาถึงโรงแรมเขาบอกชื่อของเขากับพนักงานต้อนรับและรับกุญแจห้องพร้อมข้อความมีตัวอักษรเพียง3ตัวเท่านั้นคือ F B และ D หลังจากคิดอยู่สักพักเขาก็เข้าใจว่าหมายเลขห้องของเขาคืออะไรแล้วคุณล่ะ หมายเลขห้องคือ624 F เป็นตัวอักษรลำดับที่6 B เป็นลำดับที่2และ D เป็นลำดับที่4ลองดูภาพนี้ให้ดีคุณจะเดาได้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของลูกสุนัขน่ารักตัวนี้ ผู้ชายทางซ้ายกำลังถือของเล่นอยู่แต่ไม่ใช่ของเล่นสำหรับสุนัขมันเป็นของเล่นของลูกชายเขาส่วนผู้ชายทางขวาแม้ว่าเขาจะมีส่วนคล้ายเจ้าหมาน้อยแต่เจ้าของตัวจริงคือผู้ชายที่อยู่ตรงกลางเพราะลูกสุนัขมีผ้าพันคอสีเขียวผูกไว้ที่คอและเขาก็มีผ้าแบบเดียวกันพันอยู่รอบข้อมือ